สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ นักคิดนักฝันผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น สัปดาห์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ คุณเป็นคนช่างคิดช่างฝันชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความสามารถพิเศษ ในการเปลี่ยนความคิดนามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรมได้อย่างน่าทึ่ง การเงิน สัปดาห์นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการหารายได้เพิ่มเติมค่ะ แต่ถ้าคุณมีหนี้สิน ที่ต้องจัดการหรือกำลังมองหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติม ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สามถึงสี่ นะคะเพราะอาจมีอุปสรรคเล็กน้อย การงาน ช่วงนี้เป็นโอกาสทองของคุณที่จะแสดงความสามารถ จงใช้ไหวพริบปฏิภาณในการติดต่อสื่อสาร ให้เต็มที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามามากมายอย่างไรก็ตามโปรดระมัดระวังคำพูดและการแสดงออก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์หลีกเลี่ยงการยกตนข่มท่านหรือเสียดสีผู้อื่น เพราะอาจนำปัญหามาสู่คุณได้ ความรักสำหรับคนที่มีความเชื่อหรือศรัทธาแตกต่างกับคนรักคู่ครองสิ่งสำคัญ คือการอดทนอดกลั้น และหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งเพื่อรักษาสัมพันธ์รัก ให้ราบรื่นสำหรับคนโสดโอกาสที่จะพบรักมีอยู่รอบตัวทั้งจากการใช้สื่อออนไลน์ และการเดินทางท่องเที่ยวแต่ก่อนจะทุ่มเทใจให้ใครอย่าลืมตรวจสอบ ให้ดีๆเพราะอาจเจอ romance scammer ได้นะคะ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ ครอบครัว สัปดาห์นี้ใส่ใจดูแลญาติผู้ใหญ่ให้มากขึ้นนะคะเพราะท่านอาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ค่ะ คำแนะนำพิเศษ วันที่ เจ็ด กันยายนจะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงในราศีกุมภ์ นี่คือสัญญาณสำคัญที่บอกว่าภายใน หก เดือนข้างหน้าคุณควร let it go ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดขุ่นมัวหรือเป็นทุกข์เพราะการปลดปล่อย และไม่ยึดติดจะนำมาซึ่งอิสรภาพในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสดใสยิ่งขึ้น จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงาราหูจะเข้ามาครอบงำในราศีกำเนิดของคุณ ระวังความอยากได้อยากมีที่มากเกินไปจนนำไปสู่การกระทำที่เสี่ยง เพราะชีวิตอาจพลิกผันได้เสมอ จากสว่างกลายเป็นมืดมิด หรือจากมืดมนมาสู่แสงสว่าง จนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดาวเสาร์ดาวแห่งโชคชะตาและดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้ามาสถิต ในราศีมีน คุณอาจได้รับโชคลาภผมหารจากบ้านที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้าง แต่ต้องมีวินัยและควบคุมตนเองไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป โดยเฉพาะในเรื่องงานเงิน และการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้ได้รับโชคลาภจากดาวเสาร์อย่างเต็มที่โดยไม่กลายเป็นทุกข์คลา แล้วคุณล่ะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำแนะนำเหล่านี้ คุณพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ หรือยังมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะคะ